วันนี้ไม่ว่างถ่ายคลิป ล้างจานที่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานแป๊บหนึ่งครับ ล้างจานเสร็จ สำหรับงานโฮมสคูลวันนี้นะเราค่อนข้างยุ่งกันเป็นพิเศษ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปิดเทอมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบทำโปรเจกต์ปีนี้ให้จบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องส่งเกรดไปให้โรงเรียนต้นสังกัดที่อเมริกาด้วยนะครับ เพราะ deadline เนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบเคลียร์ให้จบ ผมว่าเคลียร์ให้จบวันนี้พรุ่งนี้เลยก็จะดีที่สุดนะครับ จะได้สบายใจ โอเค ลุยกันต่อครับ บ่ายสามกว่าแล้ว ผมยังไม่ได้กินข้าวมัวแต่ยุ่งกับเรื่องเรียนของเด็กอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายๆครับ เฝอเวียดนามรสไก่ โอเคครับ ปริ้นเอกสาร สแกนเอกสาร ส่งรายงานการเรียนนะครับของ quarter ที่ สี่ คือว่าปีหนึ่งเนี่ยผมต้องทำอย่างเงี้ย สี่ ครั้งนะครับ ก็เพราะว่าเราเรียนกัน สี่ quarter วันนี้เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ปิดเทอมครับ <laughs> ปิดเทอม สอง อาทิตย์แล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มเรียนซัมเมอร์กันต่อ อยากให้ลูกได้ดีก็ต้องแบบนี้นะครับ ก็คือผมเองเนี่ยก็คือจะต้องเรียกว่าอุทิศตนเพื่อการศึกษาของลูกว่างั้นนะครับ เพราะนั้นก็เราก็ลุยกันต่อไปนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่เรา submit ผลการเรียนของเราทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเขาก็นัดวันมานะครับ ว่าให้เรา สอบทดสอบว่าเราเนี่ยเรียนไปจริงหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะส่งเกรดอะไรมั่วตัวไปนะครับเรามาทดสอบกันนะครับว่าเออไอสิ่งที่เราสอนกันมาเนี่ยมันเป็นยังไงดีขึ้นหรือแย่ลงสำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้ออกกำลังกายนะครับวันที่สองก็เบี้ยวแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับเวลาที่เราอยากจะออกกำลังกายแต่บางครั้งก็เรียกว่างานเข้าสถานการณ์งานเข้าทำให้เราออกกำลังกายไม่ได้อันนี้เรื่องปกติแต่พรุ่งนี้เราไม่ย่อท้อนะครับผมทำอย่างเงี้ยมาสิบปีแล้ว <laughs> ผมผมเจออย่างเงี้ยมาไม่รู้กี่รอบแล้วพรุ่งนี้เราก็ออกกำลังกายเหมือนตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะต้องมีสะดุดบ้างอะไรบ้างแต่ไม่เป็นไรคือลืมมันไปแล้วก็ก้าวเดินต่อไปแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม